ใช่
ค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ อยู่กับยายนะคะ มืดมากเลยนะคะ เอาข้าวให้กิน นี่นะคะ กินข้าวนะคะ ดักแด้นะคะ มืดมากเลยนะคะ ข้าวนะคะ ข้าวกับดักแด้ค่ะ มืดมากเลยนะคะ ไม่ได้เปิดไฟ มาเข้ามุ้งอยู่กับยายนะคะ วันนี้นะคะ มาดูแลยายนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ กินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งอยู่นะ
One.
กลัวมากจังเลย กลัวตอนแก่แบบนี้นะคะ ก็เลยไม่เอานะคะ แบบนี้ กลัวไม่มีลูกเต้าดูแลนะคะ ตอนนี้ก็แม่ของแม่บุญถิ่นนะคะ แก่มากแล้วนะคะตอนนี้ แต่คนเราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะคะ ถ้าแก่มากก็เป็นแบบนี้นะคะ ลูกเต้าก็ไม่มีใครดูแลก็เป็นสภาพแบบนี้นะคะ ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าก็ดูแลอยู่นะคะ ผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลทุกวันนะคะ คนแก่ก็ต้องทำใจนะคะ บางทีเราก็ค่ะ ไม่รู้ชะตากรรมเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบนี้แล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ มีลูกหลายคนนะคะ แต่ก็ไม่มีใครนะคะ ที่จะมาดูแลแบบนี้นะคะ ดูแลแม่นะคะ คงไม่ดีนะคะ แบบที่เขาบอกว่า มีคนหลายคนเลี้ยงแม่ไม่ตายนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ทำแบบนี้นะคะ ผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลทุกวันนะคะ ก็หาข้าวหาปลาให้กินทุกวันอยู่นะคะ ค่ะ ไม่ได้ให้อดให้อยากนะคะ แต่ก็เขาก็ยังบอกว่าค่ะ แม่ก็ยังว่าเราดูแลไม่ดีอยู่นะคะ แต่เราก็ดูแล เราก็คิดว่าดูแลดีอยู่นะคะ แต่ก็เป็นคงจะเป็นแบบนี้ทุกๆคนนะคะ เพราะว่าค่ะพ่อแม่นะคะ เลี้ยงเรามาก็เลี้ยงได้นะคะ แต่พอเวลาเราเลี้ยงพ่อแม่นะคะ เขาก็ไม่ให้ดุด่าเหมือนตีเหมือนถ้าเราเลี้ยงลูกนะคะ แต่ก็คงจะเป็นวิถีชีวิตนะคะ ค่ะ ชาวบ้านเราก็เป็นแบบนี้นะคะ เวลาเฒ่าเวลาแก่นะคะ มีลูกตั้งแปดเก้าคนก็ ผลัดเปลี่ยนกันไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราก็มีนะคะ มีภารกิจต้องทำเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มาดูแลก็ค่ะดีอยู่นะคะ ก็มีใครก็ แม่ของแม่บุญถิ่นนะคะ ก็อยู่กับพี่ชายนะคะ พี่สะใภ้นะคะ เขาก็ดูแลอยู่นะคะ แต่แม่บุญถิ่นก็มา ค่ะ เวลาตอนบ่ายๆก็จะมาอาบน้ำให้นะคะ เวลาแดดมันร้อนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ฝนตกนะคะ มันก็เลยหนาวนะคะ อากาศหนาวก็ แม่ก็ไม่อาบนะคะ บางวันแม่ก็ไม่อาบนะคะ ก็ บางทีนะคะ ร้อนมากก็ต้องอาบวันละสองครั้งนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ฝนตกนะคะ หนาวนะคะ ไม่อาบนะคะ
ว่าใจไม่ยำหัวลงไม่พูดใจ มีในว่าอะไรมาได้
กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้ว
เบิ่งเยอะผู้นี้ขึ้นลงแป้มากมันบ่แป้รถ แห้งแล้วนะ
เห็นไหมคะ ผู้เฒ่านะคะ แก่ชราก็ เราก็คงจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนที่ ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ แม่ถิ่นก็กลัวเหมือนกันนะคะ ไม่อยากจะแก่แบบนี้นะคะ แต่ก็ทำไงได้นะคะ ถ้ามันอายุยืนนะคะ ถ้ามันอายุยืนก็คงจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็พากันดูแลอยู่นะคะ ไม่ได้ทอดทิ้งนะคะ
มัน
ก็ผลัดเปลี่ยนเวลากันนะคะ มีใครมีอะไรก็เอามาให้กินนะคะ ใครมีอะไรก็มานะคะ เพราะว่ามีลูกตั้งหลายคนนะคะ ลูกตั้งเก้าคนนะคะ แม่ของแม่บุญถิ่นนะคะ ก็พากันมาดูแลนะคะ แต่อยู่กับพี่ชายนะคะ ตอนนี้พี่ชายเอาลงมาอยู่ด้วยนะคะ เขาก็ดูแลดีอยู่นะคะ เพราะว่าพี่สะใภ้ก็เป็นคนค่ะ ดีมากเลยนะคะ ดูแลเอาใจใส่ ดีอยู่นะคะ
ไอ้เนี่ยมันปวดโรคยำเออมันคือนี่แน่เลยพ่อมันมีแง่ก็ว่าลงบ่ได้ตื่น
แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ วิถีชีวิตนะคะ ค่ะ ไม่รู้ว่าจะแก่เท่าแม่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้โรคระบาดก็เยอะนะคะ ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เราไปไหนมาไหนเราก็ต้องระวังตัวทุกคนนะคะ ระวังตัว แต่ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าชะตากรรมเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเขาก็มา จากกรุงเทพเขาก็มาทุกวันนะคะ ตอนนี้ไม่มีงานทำก็มานะคะ เราก็เป็นอสมก็ไปตรวจทุกวัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่นะคะ แต่ยังไม่มีนะคะ ที่บ้านกกตูมเรายังไม่มีนะคะ โรคระบาดนะคะ ยังไม่ได้ใคร นำเชื้อมานะคะ แต่ก็ค่ะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ
เอาเครื่องของเครื่องและทูบโม่เบิดมือไม่ได้ติดไปเอา
ที่หลับที่นอนก็ค่ะ สบายอยู่นะคะ กางมุ้งให้แบบนี้นะคะ ทุกวันนะคะ เพราะว่ากลัวมียุงนะคะ ตอนกลางวันเราก็ไปทำงานก็ค่ะ กลัวยุงกัดนะคะ ก็มีคนดูแลอยู่นะคะ ค่ะ ตอนเช้านะคะ ตอนนี้แม่บุญถิ่นก็มานะคะ หาข้าวให้กินแล้วนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็ค่ะ ถ้าจะนอนก็คงจะนอนนะคะ แต่ก็นอนมากแล้วนะคะ เพราะว่า ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรก็ นั่งๆนอนๆนะคะ ก็ มีแต่กินกับนอนนะคะ แต่วันนี้ก็คงไม่อาบน้ำอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหนาวมากเลยนะคะ ฝนตกทั้งวันนะคะ เมื่อวานก็ตกทั้งวันนะคะ แม่ถิ่นก็หนาวมากเลยเห็นไหมคะ ไปดำนานะคะ
นี่ลูกก็ว่าไปหวาน
เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยก็จะนอนก็นอน กินข้าวอิ่มแล้วก็จะนอนก็นอน
เขาเราบอกเขาเขากินเราบอก
กินแล้ว
เออลูกกายที่บอกคนนั้น
เออ ยังเราไปลกอยู่ฮะ อย่าดอสู่ได้เวก็เอ็นโลด เนาะยังไม่ได้ไถยังไม่ได้ผูอยู่
ไถ่คาดไว้สมควรมันมันเหลว ดำเข้านั่นขึ้นนั่นน่ะ
อืม
ไปมาตราซ้ำ
ไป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 เลยเฮ้ย ลงมือมาห้า
เราไปลูกกาอีก ที่ได้กาตัวนั้นมันลอยแล้วฮะ
ช่วยกันยังมาไป
มีตัวเดียวเขา มีได้เอ็ดนำ เอาเด้อ ผู้ดี
ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าจะนอนก็นอนได้เลยนะ ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ